สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้จะให้ดูลักษณะของผักที่รากลอยและโคนต้นล้มค่ะ ไปลุกลุก ไปยายจะปลูกผักไป ไป ลุกเอ้า ทำไมล่ะหืมเอ้าแล้วยายจะปลูกผักยังไงเนี่ยจะตั้งกล้องยังไงเนี่ยหืม หืมยายจะตั้งกล้องยังไงเนี่ยหืม ไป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 ลุกเร็ว เร็วไปหาพี่ทองหยอดไป ลุกเร็ว นี่จะเป็นต้นกล้าของผักกาดขาวเบาที่เพาะเมล็ดไว้สิบวัน และใบแท้ก็เริ่มแตกออกมาแล้วนะคะ ใบแท้เริ่มแตกออกมาสองใบ แม่มะลิซ้อนก็ย้ายต้นกล้าลงกระถางเลยค่ะ คือเพาะไว้นะคะ เป็นหลุมสามหลุม หลุมละ สามถึงสี่ เมล็ด ก็ย้ายมาทั้งหลุมเลยเพื่อไม่ให้รากช้ำเห็นไหมคะ เวลาที่แม่มะลิซ้อนเนี่ยปลูกลงไปเนี่ยให้ลำต้นฝังลงไปเลยนะคะ ให้อยู่เหนือดินเฉพาะใบ หลุมนี้ก็ควักขึ้นมาแล้วก็ปลูกลงกระถางเดิมเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ อยู่เหนือขึ้นมาเฉพาะใบเช่นกัน รดน้ำทุกวันนะคะ วันละหนึ่งครั้ง ช่วงแรกเนี่ย เจ็ดวันแรก วางไว้ในร่มก่อนนะคะ อย่าเพิ่งให้ตากแดดค่ะ ให้รอให้ติดก่อน ผ่านไป ยี่สิบเอ็ด วัน ต้นกล้าของผักกาดขาวเบาก็โตวันโตคืนแล้ว สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเห็นไหมคะ กระถางนี้เฉา ลักษณะ รากลอยขึ้นมาแล้วก็โคนต้นล้ม ซึ่งใบเขาบังอยู่แล้วแม่มะลิซ้อนไม่ได้สังเกตนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ รากลอยขึ้นมากระถางนี้ก็รากลอย เห็นไหมคะ เนี่ยรากลอยขึ้นมาโคนต้นล้ม ถ้าไม่รีบแก้ปัญหานะคะ ไม่รีบแก้ปัญหา ก็จะเฉาตายนะคะ เนี่ย อันนี้ก็รากลอยโคนต้นล้มเช่นกัน ก็ไม่ได้สังเกตนะคะ ไม่ได้สังเกตเพราะว่าใบผักกาดขาวเบาก็จะ เหมือนประมาณว่าบังโคนต้น พอบังโคนต้นปุ๊บแม่มะลิซ้อนก็ไม่เห็นนะคะ ก็คิดว่าแต่ย้ายต้นกล้าครั้งแรกแล้ว รากจะไม่ลอยเพราะว่าฝังลงลึกมาก เขาก็เจริญเติบโตดีนะคะ พอผ่านมาสักระยะหนึ่งเมื่อสองสามวันที่แล้ว เอ๊ะ ทำไม ใบถึงเหี่ยว ใบถึงเฉา เพี้ยก็ไม่มีนะ น้ำก็รดทุกวัน พอ พอเขาเหี่ยวเฉาลงนะคะ ใบเฉาลงเนี่ยเราก็เห็นรากและโคนต้นล้ม ก็รีบแก้ปัญหาสองกระถางนี้ กระถางเมื่อสักครู่ไม่ทราบว่าจะฟื้นไหมนะคะ ก็ลองดูแต่สองกระถางนี้แก้ปัญหาได้ เพราะว่า ลำต้นยังไม่เหี่ยวเฉาค่ะ เราก็ขุดขึ้นมาใหม่นะคะ ใช้ช้อนขุดขึ้นมาใหม่ แล้วก็ฝังลงไปตามเดิม ให้โคนต้นและรากอยู่ใต้ดิน ให้อยู่เหนือดินเฉพาะใบค่ะ เติมดินลงไปสักหน่อยนะคะ ให้ดิน เต็มกระถางหน่อยนึง เพราะว่าดินยุบเราใช้ใบไม้สดใบไม้แห้งรองก้นกระถางนะคะ พอใบไม้ยุบลงไปดินก็ยุบตามนะคะ ก็เติมดินปรุงปลูกลงไปค่ะ หลังจากนี้ก็วางไว้ในร่มสักห้าวันนะคะ เพราะว่าต้นเขาก็โตแล้ว วางห้าวันก็พอแล้วค่อยตากแดดจัด กระถางนี้ไม่น่าจะรอดนะคะ เพราะว่าเขาเฉาแล้ว น่าเสียดายจังเลยค่ะ แม่มะลิซ้อนถ้าผักเฉาตายแบบนี้จะเสียดายมาก เพราะว่าความประ ประมาทเลินเล่อของตัวเอง ที่ลืมดูรากและโคนต้นของผักกาดเนี่ยแหละค่ะ ปัญหาอุปสรรคในการปลูกก็คือรากลอยและโคนต้นล้ม ผ่านไปห้าวันนะคะ วันนี้วันที่หก แม่มะลิซ้อนก็นำผักกาดออกตากแดดแล้วทั้งวันนะคะเนี่ยวันนี้ตากแดดจัดทั้งวันเลย สองกระถางนี้รอดแต่กระถางนี้นะคะ เหมือนจะไม่รอดต้นนี้ถึงจะรอดก็ไม่รู้ว่าจะโตทันเพื่อนไหมนะคะ เนี่ยเฉาตายโอ้ยเสียดายค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าลักษณะของผักที่รากลอยและโคนต้นล้มนั้นเป็นอย่างไร ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อผักมากทำให้ผักเฉาตายในที่สุดนะคะ เฝ้าสังเกตนะคะ แม้เราจะย้ายต้นกล้าแล้วก็มีโอกาสเกิดขึ้นเหมือนครั้งนี้ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ